ขงจื๊อเป็นผู้บุกเบิกการศึกษาในวงกว้าง ศิษย์ของเขามีมากมายทั่วแผ่นดิน ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์แห่งยุคสมัย ขงจื๊อและคำสอนได้ทำให้คนรุ่นหลังเข้าใจจีนยุคโบราณแจ่มชัดขึ้น ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยนั้น เขาได้สร้างมาตรฐานด้านการเมือง จริยธรรม ปรัชญา และอิทธิพลทางความคิดอย่างลึกซึ้งแก่ผู้คนมากมาย ขงจื๊อเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักคิด นักปราชญ์และนักการศึกษาผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาล และวันนี้เราจะพาไปชมขงจื๊อในรูปแบบภาพยนตร์กัน ในสปอยหนังขงจื๊อ 2010 เป็นหนังจีนอิงประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาสปอยในวันนี้ ที่ว่ากันถึงเรื่องราวของชีวิตขงจื๊อ นักปรัชญาที่มีชีวิตอยู่ในยุคชุนชิว และการสอนของเขานั้นยังได้รับการพัฒนาทางด้านจริยธรรมและปรัชญาจนกลายมาเป็นลัทธิขงจื๊อในที่สุด เอาละครับ ได้เวลาที่เราจะจับคู่กันแล้วมุ่งหน้าสู่ห้องเรียนพร้อมกัน ขงจื๊อเนี่ยเป็นนายอำเภอจงตู ตั้งแต่รับราชการเข้ามาเป็นนายอำเภอเนี่ยก็แค่ปีเดียวเท่านั้นฮะ แต่แนวทางการปกครองของเขานั้นสามารถนำมาพัฒนาบ้านเมืองได้อย่างเห็นได้ชัด และผลงานอันโดดเด่นนั้นก็เข้าตาท่านอ๋องหลู่ติ้งกง อ๋องแห่งแคว้นหลู่ ท่านอ๋องจึงทาบทามให้ขงจื๊อเข้ารับตำแหน่งเสนาบดียุติธรรม จากนายอำเภอขึ้นมาเป็นเสนาบดีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดมาก ซึ่งท่านอ๋องเนี่ยก็สนับสนุนขงจื๊ออย่างเต็มที่ทั้งที่ภายในแคว้นนั้นก็มีคนเสนอชื่อของ3ตระกูลใหญ่เข้ามารับตำแหน่งนี้ ท่านอ๋องเล็งเห็นถึงความสามารถและมั่นใจว่าขงจื๊อและบรรดาลูกศิษย์ของเขาจะสามารถสร้างรากฐานให้แคว้นหลู่เนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้แน่ ท่านอ๋องทิ้งท้ายเอาไว้ว่าการรับตำแหน่งในครั้งนี้มันจะเป็นโอกาสให้เจ้าได้ท้าทายผู้คนที่ดูแคลนเจ้าว่าไร้ค่า แต่เจ้าน่ะกล้าไหมล่ะ จริงๆแล้วนะตอนนั้นเนี่ยคนมองว่าขงจื๊อที่เป็นสามัญชนธรรมดาจะขึ้นรับตำแหน่งสูงขนาดนี้มันดูเกินตัวเขาไปหน่อย แต่ถ้าเราจะย้อนดูเชื้อสายจริงๆของขงจื๊อเนี่ยนะครับเขาสืบเชื้อสายมาจากผู้ปกครองแคว้นซ่ง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสายราชนิกูลแห่งราชวงศ์ซาง และเหล่าบรรพชนของขงจื๊อเนี่ยก็ได้รับราชการเป็นขุนนางชั้นสูงของแคว้นซ่งมาหลายชั่วคนแล้ว แต่ด้วยเหตุที่เกิดความวุ่นวายทางการเมืองเนี่ยจึงลี้ภัยมาอยู่ที่แคว้นหลู่ และเหตุนี้เองทำให้หลายคนในแคว้นหลู่เนี่ยไม่รู้ที่มาที่ไปว่าที่แท้จริงแล้วขงจื๊อเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ซึ่งที่ขงจื๊อเนี่ยได้ขึ้นรับตำแหน่งในครั้งนี้ ก็เพราะว่าเจ้าของตำแหน่งคนเก่าเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วในสมัยนั้นนะครับการที่ขุนนางตำแหน่งสูงตายจากไปเนี่ยก็จะมีการฝังบ่าวรับใช้ตามไปด้วย เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจของบุคคลนั้นๆ ประเด็นคือก็มีเด็กคนนึงนะครับที่เป็นลูกของบ่าวรับใช้เนี่ยได้หนีออกมาก่อนที่จะถูกฝังครับ ซึ่งลูกศิษย์ของขงจื๊อเนี่ยเขาได้เข้าช่วยเหลือเอาไว้ครับ ขงจื๊อเนี่ยจึงทำการขอให้ไว้ชีวิตเด็กคนนี้ด้วย ซึ่งจี้ซุนซือผู้นำตระกูลจี้หนึ่งใน3ตระกูลใหญ่ของแคว้นนะครับก็ไม่พอใจเลยครับเพราะเด็กคนนี้เนี่ยเป็นบ่าวที่ต้องถูกฝังไปพร้อมกับพ่อของเขา หรือก็คือเจ้าของตำแหน่งเสนาบดียุติธรรมคนก่อนนั่นเลยครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับขงจื๊อเนี่ยได้เข้ามารับตำแหน่งแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลุงจี้นะครับได้กล่าวว่าฝังบ่าวคือประเพณีเก่าแก่ ซึ่งเราเองก็ทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว เจ้าจะฝ่าฝืนหรือไง และในเมื่ออีกฝ่ายนะครับอ้างถึงประเพณีที่มีกันมาอย่างช้านานนะครับขงจื๊อเนี่ยจึงย้อนกลับไปก่อนที่จะมีแคว้นหลู่เลยครับว่าที่แท้จริงแล้วแคว้นนี้เนี่ยก็ก่อตั้งบนแผ่นดินที่เคยเป็นของราชวงศ์โจว ซึ่งราชวงศ์โจวเนี่ยนะครับก็ถือว่าชีวิตของคนนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และการฝังบ่าวทาสเนี่ยก็ผิดกฎหมายของราชวงศ์โจวที่มีมาก่อนแคว้นหลู่ซะอีก เราควรคิดกันใหม่นะในเรื่องประเพณีการฝังบ่าวไพร่ไปพร้อมกับนายเนี่ยขุนนางหลายคนนะครับก็เห็นด้วยครับว่าการฝังบ่าวทาสเนี่ยไปพร้อมกับเจ้านายมันเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อันใดต่อสังคมเลยครับและในขณะที่ยังไม่มีข้อสรุปนะครับแม่ทัพกงซานซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ของแคว้นเนี่ยก็แย้งเลยนะครับว่าก่อนที่เสนาบดียุติธรรมคนก่อนจะลาโลกไปเนี่ยท่านได้สั่งเสียเอาไว้ว่าท่านต้องการนำบ่าวที่ท่านรักไปด้วย และมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรที่เราจะฝังบ่าวทาสขงจื้อได้ฟังและก็ตอบกลับไปว่า ใช่ข้าเคยได้ยินคนกล่าวกันว่าท่านกับเสนาบดียุติธรรมคนก่อนนั้นรับใช้กันมายาวนานมาก ถึงขนาดที่เขาเคยกล่าวเอาไว้ว่าชีวิตของเขาขาดท่านไปไม่ได้ ซึ่งถ้าดูจากความใกล้ชิดกันแล้วเนี่ยข้าว่าเขาคงยังต้องการท่านนะ ถ้าท่านรักกันขนาดนั้นทำไมท่านเนี่ยไม่ตามเข้าไปเลยล่ะ แล้วข้าเนี่ยก็จะไม่ขวางท่านด้วย ถ้าท่านจะนำเด็กคนนี้ไปพร้อมกับท่าน หลังจากนั้นนะครับขงจื้อเนี่ยก็ได้เข้าไปกระซิบข้างหูท่านแม่ทัพใหญ่ว่าพร้อมจะตายหรือยังล่ะ แน่นอนเลยครับว่าท่านแม่ทัพเนี่ยเดือดร้อนสิครับใครมันจะไปอยากตาย แต่ตอนที่เป็นชีวิตคนอื่นเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยกลับบอกว่าเป็นเรื่องเล็กครับ แต่พอเป็นชีวิตตัวเองเนี่ยก็กลับกลัวตายซะอย่างนั้นฮะ และปัญหาในครั้งนี้เนี่ยก็จบลงนะครับ เนื่องจากว่าลุงจี้เนี่ยเขาได้รับรู้เลยครับว่าขงจื้อเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาฮะ จะต่อกรกับชายคนนี้ต้องคิดให้รอบคอบ ลุงจึงอนุญาตในฐานะที่เป็นผู้นำตระกูลคนปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็เลยให้ปล่อยเด็กคนนี้ให้เป็นอิสระไปซะ และข่าวการขึ้นรับตำแหน่งของขงจื้อนะครับก็โด่งดังไปทั่วแผ่นดินเลยครับ และข่าวก็มาถึงหูของฉีจี้กงท่านอ๋องแห่งแคว้นฉีครับซึ่งเป็นอริกับแคว้นหลู่มานานมากแล้วเลยครับซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับก็เห็นว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยอนาคตแคว้นหลู่เนี่ยจะต้องแข็งแกร่งขึ้น และจะเป็นภัยต่อพวกเขาในภายภาคหน้า พวกเขาเนี่ยนะครับจึงมีการวางแผนว่าจะล่ออ๋องหลู่กับขงจื้อเนี่ยให้ออกมาเจรจาเป็นพันธมิตรกัน แล้วทำการหักหลังครับปิดชีพทั้งสองคนให้ลาโลกแบบไม่สมัครใจไปซะ แน่นอนเลยครับว่าขงจื้อเองนะครับก็ต้องเตรียมแผนการไว้รับมือหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นครับซึ่งก็มีการวางแผนอย่างรัดกุมที่สุดครับและในแผนเนี่ยนะครับต้องมีการใช้กำลังทหารและรถม้าศึกจำนวนมากครับเพื่อที่จะรับมือกับทัพข้าศึกเพราะถ้าเกิดว่าฝ่ายนั้นเนี่ยคิดจะลอบสังหารขึ้นมาจริงๆนะครับคงนำทัพมาไม่น้อยเลย แต่ทว่าประเด็นคือกำลังทหารเนี่ยอยู่ในบังคับบัญชาของอัครเสนาบดีจี้หรือก็คือลุงจี้ของเรานั่นแหละครับซึ่งก็ไม่ค่อยลงรอยกันกับขงจื้อเท่าไหร่ด้วยนะครับขงจื้อเนี่ยนะครับจึงรีบเดินทางมาหากำลังสนับสนุนในทันทีครับซึ่งลุงจี้นะครับก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับถ้าหากว่ายิงเกาทันชนะเขาได้เนี่ยนะฮะก็เอารถม้าศึกไปเลย500คันและระหว่างที่ยิงกันไปนะครับก็มีการพูดคุยกันไปของทั้งสองคนนั่นแหละครับซึ่งพอได้เข้ามาในเมืองนี้นะครับขงจื้อก็รู้ทันทีเลยเลยครับว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับอำนาจตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ท่านอ๋องซะทีเดียวครับเพราะขุนนางเองนะครับก็มีการสร้างกำแพงที่สูงใหญ่และก็สะสมกำลังพลกับอาวุธเอาไว้เป็นจำนวนมากฮะและสุดท้ายนะครับลุงจี้เนี่ยตั้งใจที่จะยิงพลาดครับแล้วก็ออกคำสั่งให้ส่งรถม้าศึก500คันให้กับขงจื้อฮะแต่ลุงบอกอีกนะครับว่า จะให้ข้าออกคำสั่งน่ะข้าทำได้นะแต่ตัวท่านเองเนี่ยคงต้องไปตามงานเอาเองนะว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะลุงจี้เนี่ยเขารู้อยู่แก่ใจครับว่ายังไงแม่ทัพใหญ่ที่ไม่ชอบหน้าขงจื๊ออยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ส่งกำลังทหารกับรถม้าศึกให้กับขงจื๊ออย่างแน่นอนฮะซึ่งท่านแม่ทัพนะครับเขาก็กล่าวอ้างนะครับว่าเรามีแผ่นดินเรามีกองทัพแต่คนที่สร้างกองทัพเนี่ยไม่ใช่ท่านอ๋องแต่เป็นเมืองนี้ต่างหากและทำไมข้าจะต้องมอบคนของข้ากับรถศึกให้กับเจ้าด้วยล่ะนั่นเลยครับการศึกภายนอกก็วุ่นวายพอแล้วนะครับยังต้องมาเจอกับการเมืองภายในที่วุ่นวายหนักเข้าไปอีกครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับแม้แต่ขุนนางภายในแคว้นเองเนี่ยก็ไม่ลงรอยกันฮะและเมื่อไม่มีการสนับสนุนของกองทัพใช่ไหมครับณวันที่เดินทางเนี่ยนะฮะยิ่งชัดเจนเลยครับว่าอำนาจทางการทหารของแคว้นเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในมือท่านอ๋องฮะขงจื๊อนะครับจึงมีการเปลี่ยนไปใช้แผน 2 ที่เตรียมเอาไว้สำรองเวลาที่จะเกิดสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยแหละฮะและเมื่อเดินทางมาเจรจานะครับฝ่ายฉีเนี่ยก็ไม่รอช้าครับสั่งระดมกำลังทหารเนี่ยเข้าล้อมในทันทีครับสถานการณ์ตอนนี้คับขันเป็นอย่างมากครับขงจื๊อเนี่ยสั่งให้ใช้แผน 2 เพื่อยับยั้งความสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้นและเมื่อมีการยิงสัญญาณออกไปนะครับหน่วยที่ 2 ที่รออยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขาเนี่ยครับก็ใช้วัวเทียมเกวียนนะฮะวิ่งไล่กันสนั่นเขาเลยครับทำให้เกิดฝุ่นคละคลุ้งแล้วก็นกเนี่ยแตกรังครับและที่ต้องทำแบบนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ทัพข้าศึกเนี่ยนะครับหลงคิดว่าพวกเขาเนี่ยมีทัพซ่อนอยู่หลังเขาครับแต่จริงๆแล้วนะครับก็มีแค่วัวเทียมเกวียน100ตัวกับทหารอีกแค่ไม่กี่คนฮะซึ่งขงจื้อนะครับก็ถามนะฮะว่าตกลงเราจะสู้กันไหมหรือว่าจะเป็นพันธมิตรกันเพราะตอนนี้ถ้าจะสู้กันข้าจะได้สั่งกองทัพให้เข้าปะทะซึ่งฝ่ายอ๋องฉีนะครับก็ไม่ได้เตรียมใจนะฮะว่าจะมาทำศึกครับพวกเขาเนี่ยคิดว่าจะลอบสังหารแล้วก็กลับไปแบบหล่อๆไงแต่ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าฝ่ายขงจื้อเนี่ยเขาจะรู้ทันนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับถ้ามีการปะทะกันจริงๆเนี่ยนะครับเขาดูแล้วนะฮะว่าอาจจะต้องเสียหายหนักทั้งสองฝ่ายครับและมันก็จะไม่เกิดผลดีอะไรเลยด้วยนะฮะจึงจำใจประกาศเป็นพันธมิตรกันแบบเหมือนโดนมัดมือชกมานะครับและแถมในสนธิสัญญาในครั้งนี้นะครับยังต้องคืนเมืองที่เคยยึดไปถึง3เมืองคืนให้กับพวกขงจื้ออีกด้วยนะครับสรุปนะครับการเจรจาในครั้งนี้นะครับฝ่ายขงจื้อเนี่ยมีแต่ได้กับได้ฮะและความดีความชอบในครั้งนี้นะครับทำให้หลายคนเนี่ยชอบขงจื้อมากฮะมีประชาชนมากมายนะครับต่างสนับสนุนเขาเป็นจำนวนมากฮะท่านอ๋องเนี่ยนะครับจึงใช้โอกาสนี้เลยนะครับบีบให้ลุงจี้เนี่ยสละตำแหน่งเสนาบดีมหาดไทยให้กับขงจื้อครับส่วนลุงจี้เขาเนี่ยนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ตำแหน่งอัครเสนาบดีเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นฮะและหลังจากที่ขงจื้อเขาได้รับตำแหน่งใหม่มานะครับเขาก็คิดที่จะหาวิธีจัดการขั้วอำนาจของ3ตระกูลใหญ่ฮะเนื่องจากว่าในสมัยก่อนนะครับมีกฎหมายห้ามสร้างกำแพงล้อมรอบตัวเมืองสูงเกิน18ฟุตเพื่อเป็นการป้องกันเหล่าขุนนางไม่ให้สะสมอำนาจแล้วก็กำลังพลนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากำแพงสูงและฝ่ายขุนนางเนี่ยมีทั้งกำลังทหารอาวุธเสบียงเนี่ยนะครับอาจจะลุกขึ้นก่อกบฏได้ครับแต่ถ้าว่าในตอนนี้นะครับ3ตระกูลใหญ่เนี่ยกลับรวมอำนาจในเขตปกครองเอาไว้และค่อยๆสร้างกำแพงที่สูงขึ้นสูงขึ้นเเรื่อยๆครับและถ้าไม่รีบทำลายกำแพงเหล่านั้นนะครับอนาคตเนี่ยจะเป็นภัยกับท่านอ๋องเองฮะแต่ถ้าว่าท่านอ๋องเนี่ยเขามีความเห็นนะครับว่าถ้าใช้ไม้แข็งแบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดความวุ่นวายได้ฮะและมีการถามขงจื๊อไปตรงๆนะครับว่าเจ้าแน่ใจเหรอว่าเราจะชนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับบ้านเมืองเนี่ยต้องกลาหลแน่นอนครับสงครามภายนอกก็ดีนะฮะสงครามภายในก็ต้องมาสู้กันวุ่นวายอีกแต่ขงจื๊อก็ยังมั่นใจและยืนยันนะครับว่าการลดอำนาจของขุนนางเนี่ยจะทำให้บัลลังก์นั้นมั่นคงเพราะตอนนี้อำนาจอยู่ในมือ3ตระกูลมากเกินไปและการเจรจาที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายนั้นถึงขั้นกล้าไม่ส่งกำลังสนับสนุนมาช่วยแค่นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่ฝ่ายนั้นจะลุกขึ้นก่อกบฏซึ่งทางด้านลุงจี้นะครับเขาก็ไม่ได้คัดค้านการลื้อกำแพงแต่อย่างใดนะครับเพราะเขาเองก็เป็นขุนนางที่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าตอนนี้ไม่ควรขวางทางขงจื๊อครับเพราะการที่จะเอาชนะคนอย่างขงจื๊อเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายฮะและบางครั้งก็ต้องเล่นไปตามเกมและรอคอยโอกาสที่เหมาะสมเท่านั้นและเขาเชื่อว่าต้องยอมสูญเสียซะก่อนนะครับถึงจะได้มาซึ่งชัยชนะแต่ประเด็นเนี่ยคือว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ฉลาดในการเล่นการเมืองเหมือนลุงจี้ฮะเพราะท่านแม่ทัพใหญ่เนี่ยก็ไม่พอใจที่ถูกลดอำนาจลงครับซึ่งเขาเองก็เป็นทหารนะครับไม่ใช่นักการเมืองนะฮะก็เลยมีนิสัยโผงผางและเขาเองก็พร้อมที่จะปะทะทันทีอยู่แล้วด้วยฮะและแน่นอนเลยครับว่าท่านแม่ทัพใหญ่ของเราเนี่ยก็ลุกขึ้นก่อกบฏในทันทีครับและตอนนี้นะครับกำลังถูกทัพหลวงโจมตีอย่างหนักเลยครับแต่แผนการก่อกบฏของเขาในครั้งนี้นะครับเขาไม่ได้มาเล่นๆครับเขาตั้งใจจะล่อให้ทัพหลวงเนี่ยมุ่งหน้าตีเมืองนี้ไปส่วนเขาเนี่ยนะครับจะรอโอกาสที่ทัพหลวงเนี่ยระดมกำลังบุกอย่างหนักเนี่ยลอบยกทัพเข้าโจมตีเมืองหลวงของแคว้นปลดท่านอ๋องซะแล้วสังหารขงจื๊อสุดท้ายก็กำจัด3ตระกูลใหญ่แล้วยึดอำนาจทั้งหมดมาเป็นของตัวเองฮะถือว่าท่านแม่ทัพเนี่ยคิดการใหญ่มากเลยนะและในที่สุดนะครับท่านแม่ทัพเนี่ยก็ยกทัพเข้าเมืองหลวงได้สำเร็จครับขงจื๊อได้ล่อให้ทัพกบฏมาสู้ที่แท่นสูงซึ่งฝ่ายกบฏนะครับมีการระดมยิงเกาทันใส่ไม่ขาดสายและเมื่อมีคำสั่งให้บุกขึ้นเนินมาปะทะนะครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกกับดักเพลิงเล่นงานและก็ถูกทัพของขงจื๊อเนี่ยตีซ้ำไปอีกจนแตกพ่ายและก็ถอยออกจากเมืองครับและระหว่างทางที่กำลังถอยเนี่ยนะครับก็ถูกระดมยิงจากที่สูงอีกครับสูญเสียเป็นจำนวนมากเลยครับทัพของแม่ทัพใหญ่ในตอนนี้ซึ่งลุงจี้เนี่ยนะครับเขาก็อ่านเกมขาดครับว่าขงจื๊อเนี่ยยังไงก็เอาชนะได้ที่เนินสูงแน่และพอทัพกบฏของท่านแม่ทัพใหญ่แตกพ่ายเนี่ยนะครับลุงเนี่ยก็สั่งให้คนเนี่ยไปจับตัวท่านแม่ทัพใหญ่ในทันทีซึ่งแม่ทัพใหญ่นะครับเมื่อถูกล้อมทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้นะครับเขาหมดทางสู้ทหารจึงยอมจำนนในทันทีครับส่วนตัวเขาเองนะครับก็ปลิดชีพของตนก่อนที่จะถูกจับไปลงโทษฮะและสุดท้ายนะครับกำแพงก็ได้ถูกทำลายลงลุงจี้เนี่ยได้แต่มองซากกำแพงที่ถูกทลายลงก่อนที่เขาจะตั้งสติและคิดหาวิธีรับมือกับคู่ปรับที่น่ากลัวอย่างขงจื๊อถึงกำแพงจะพังทลายลงไปแต่การเมืองภายในนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับและเมื่อเวลาผ่านไปอำนาจของ3ตระกูลใหญ่เนี่ยก็ถูกลดลงจนพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทนอยู่เฉยได้หลายๆเมืองในแคว้นนะครับก็มีคนของขงจื๊อที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยถูกส่งไปบริหารฮะจนกระทั่งผู้นำทั้ง3ตระกูลใหญ่เนี่ยมีการพบปะพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ และมีอยู่วันหนึ่งนะครับขงจื๊อเนี่ยต้องการพบลุงจี้เพื่อปรึกษาบางอย่าง แต่ลุงเขาเนี่ยไม่อนุญาตให้พบครับและพอขงจื๊อได้มาเห็นรถม้าของทั้ง3ตระกูลเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับขงจื๊อก็พอจะรู้ตัวแล้วนะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นครับเขาเดินทางกลับทันทีโดยที่ไม่ได้พูดอะไรออกมาฮะแล้วเวลาต่อมานะครับฝ่ายแคว้นฉีที่ถูกมัดมือชกให้เป็นพันธมิตรก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาเนี่ยคิดว่าปล่อยขงจื๊อเอาไว้แบบนี้ต่อไปอนาคตต้องเป็นภัยร้ายอันใหญ่หลวงแน่ๆฮะเพราะขงจื๊อนั้นเก่งเกินไปเก่งจนพวกเขาเนี่ยไม่สามารถปล่อยเอาไว้ได้ จึงมีข้อเสนอถูกส่งมาให้ลุงจี้ฮะโดยแคว้นฉีเนี่ยจะมอบของขวัญให้กับลุงจี้เป็นนางระบำ80 คนกับม้า100 ตัว โดยที่มีข้อเสนอให้ลุงจี้เนี่ยทำยังไงก็ได้ครับให้ท่านอ๋องเนี่ยสั่งปลดขงจื๊อลงจากทุกตำแหน่งที่เขาทำงานอยู่ และแน่นอนเลยครับว่าผลประโยชน์ดีขนาดนี้ลุงจี้ก็ต้องรับข้อเสนอนะฮะเขารีบเดินทางไปหาท่านอ๋องในทันทีครับโดยที่ตอนนี้ท่านอ๋องกับขงจื๊อนะครับกำลังเดินหน้าเพื่อทำลายกำแพงเมืองสุดท้ายของ3ตระกูลใหญ่อยู่พอดีเลย แต่ประเด็นเนี่ยคือกำแพงเมืองนี้นะครับดันอยู่แถบชายแดนพอดีฮะและลุงจี้แกเนี่ยนะครับก็เลยใช้ข้ออ้างตรงนี้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าท่านอ๋องเนี่ยทำลายกำแพงเมืองนี้ไปแล้ว และทัพฉียกทัพเข้ามาตีเราจะทำยังไงล่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีการตกลงกันของลุงจี้กับฝ่ายฉีใต้โต๊ะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝ่ายฉีเนี่ยนะครับก็ยกทัพ 30,000 มาประชิดชายแดนตามแผนนะฮะเพื่อที่จะกดดันท่านอ๋อง ส่วนลุงจี้นะครับก็รับของขวัญที่ฝ่ายฉีมอบให้เพื่อให้ช่วยปลดขงจื้อมาแล้วนะครับและแน่นอนเลยครับว่าตอนนี้ผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ลงตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งลุงจี้ของเราเนี่ยนะครับแกก็มาเกลี้ยกล่อมท่านอ๋องนะฮะว่าถ้าไม่ปลดขงจื้อลงจากทุกตำแหน่งเนี่ยฝ่ายฉีที่เป็นพันธมิตรเนี่ยจะยกทัพเข้าตีกระหนาบอีกทีนึงเพราะฝ่ายนั้นก็ไม่พอใจขงจื้อเหมือนกัน ส่วนฝ่าย3ตระกูลใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบขงจื้อด้วยทำให้ตอนนี้นะครับท่านอ๋องเนี่ยไม่มีทางเลือกครับถ้าไม่ปลดขงจื้อมีหวังได้รับศึกหลายด้านแน่ๆซึ่งขงจื้อนะครับก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าจะเดินหน้าทำลายกำแพงต่อเพราะไหนๆเนี่ยเราก็ทำลายกันมา2เมืองแล้วเหลืออีกแค่เมืองเดียวยังไงเราก็ต้องทำต่อให้จบแต่ท่านอ๋องนะครับได้กล่าวว่าเจ้าฟังนะตอนนี้มันคือเรื่องของการอยู่รอดมันเป็นเรื่องของการแพ้ชนะมันไม่ใช่หลักคุณธรรมถ้าหากว่าเราทำลายกำแพงจนหมดสุดท้าย3ตระกูลใหญ่ร่วมมือกันโค่นล้มข้าและฝ่ายฉีก็ยกทัพเข้ามาประชิดอีกแล้วเจ้าคิดว่าถึงเวลานั้นข้าจะเหลืออะไรบางทีเจ้าน่าจะฟังที่ข้าเคยแนะนำบ้างเจ้าควรจะแกล้งโง่บ้างเพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อตัวเจ้าเองสุดท้ายแล้วขงจื้อนะครับก็แพ้ภัยการเมืองครับเขาเก่งเกินไปฉลาดเกินไปจนมีหลายคนหมั่นไส้และหลังจากที่ขงจื้อได้ถูกปลดลงจากทุกตำแหน่งทางการเมืองนะครับลุงจี้เนี่ยนะฮะก็ฝากหยกหักไปให้กับขงจื้อโดยเขาได้อ้างนะครับว่าท่านอ๋องเนี่ยเป็นคนฝากไปให้และความหมายของหยกหักเนี่ยนะครับมันคือของขวัญในการจากลาครับพอขงจื้อได้เห็นนะครับเขาก็รู้ทันทีเลยครับว่ามีบางคนที่มีอำนาจต้องการให้เขาไปจากที่นี่และเพื่อครอบครัวเพื่อลูกศิษย์นะครับเขาจำเป็นต้องจากไปเพียงลำพังนะฮะเพราะว่าถ้าเขายังอยู่เนี่ยทุกคนจะไม่ปลอดภัยในแคว้นนี้ฮะขงจื้อบอกลาครอบครัวครับแล้วรีบเดินทางจากไปในทันทีโดยที่ไม่รอเหล่าลูกศิษย์นะครับเพราะเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ทุกคนเนี่ยไปลำบากและก็เล่ร่อนอยู่กับเขานอกเมืองนั้นนะฮะแต่พอไปไปมามาเดินทางมาระหว่างทางเนี่ยเขามาเจอกับเหยียนหุยซึ่งเหยียนหุยเนี่ยเขาเป็นศิษย์คนสำคัญนะครับเขาได้มารอขงจื้ออยู่ก่อนแล้วครับขงจื้อเนี่ยได้บอกกับศิษย์ไปตรงๆนะครับว่า เขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนและเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันยากลำบากแน่นอน คนเก่งอย่างเจ้าเนี่ยหาตำแหน่งงานในสภาได้สบายๆอย่าไปลำบากกับข้าเลย แต่ประเด็นคือศิษย์เนี่ยก็เป็นคนดีฮะเขาเองไม่ยอมทิ้งอาจารย์ของเขาครับและเขาเต็มใจที่จะไปลำบากด้วยเพราะเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทนเห็นอาจารย์ของเขาต้องไปลำบากเพียงลำพังได้ ซึ่งขงจื๊อเขาก็ซาบซึ้งในความดีของลูกศิษย์นะครับและเขาก็ได้ถามไปตรงๆนะครับว่าลองบอกข้าสิว่าข้าทำผิดพลาดตรงไหนไป และศิษย์ก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าข้าขอพูดตรงๆนะท่านอาจารย์ทุ่มเทให้กับอ๋องหลู่มากเกินไปเพราะสุดท้ายแล้วท่านอ๋องเองก็ไม่ได้ยืนอยู่ในจุดสูงสุดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ และสุดท้ายแล้วความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำความขัดแย้งและความเห็นต่างมีอยู่ทุกยุคทุกสมัย และเมื่อมีคนได้ผลประโยชน์ก็ย่อมที่จะต้องมีคนเสียผลประโยชน์นั้นไป ท่านอาจารย์เคยสอนข้าว่าถ้าเราไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ เราก็ควรจะกลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเราเองจะดีกว่าขงจื๊อได้ฟังข้อคิดที่ศิษย์พูดนะครับอย่างน้อยๆนะฮะมนุษยธรรมที่เขาพร่ำสอนเนี่ยก็ผลิดอกออกผลในที่สุดฮะและแล้วนะครับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ตามมาสมทบจนได้ฮะและขอออกติดตามขงจื๊อไปด้วยครับไม่ว่าท่านอาจารย์จะไปที่ไหน พวกเราก็จะตามท่านไป แถมยังขนตำราของขงจื๊อมาให้อีกด้วยนะฮะ 497 ปีก่อนคริสตศักราชขงจื๊อได้เดินทางออกจากแคว้นหลู่และเดินทางไปยังแคว้นต่างๆ ทั่วแผ่นดิน และเมื่อเดินทางมาถึงแคว้นเว่ยนะครับอ๋องเว่ยเนี่ยก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับในแคว้นเว่ยเองนะครับก็มีการเมืองภายในที่เข้มข้นมากนะฮะและสาเหตุที่เกิดการเมืองภายในนั้นนะครับเนื่องจากว่าภรรยาใหม่ของอ๋องเว่ยเนี่ยนางเป็นคนฉลาดครับและนางเนี่ยเป็นคนที่ถืออำนาจแทบจะทั้งหมดไว้ในมืออ๋องเว่ยนะครับยังต้องฟังนางเลยนะ ซึ่งประเด็นนี้นะครับมันเป็นเหตุให้องค์ชายรัชทายาทที่เป็นลูกของภรรยาคนก่อนเนี่ยไม่พอใจครับเพราะเขาเนี่ยต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของนางนะครับจะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็ถูกนางเบรกเอาไว้หมด และเมื่อขงจื๊อนะครับได้เข้าพบกับนางนะครับนางเองก็พยายามชักชวนให้ขงจื๊อเนี่ยมารับตำแหน่งที่แคว้นเว่ยซึ่งโดยปกติแล้วนะครับนางจะใช้เสน่ห์ทำให้ชายหนุ่มลุ่มหลงฮะและสุดท้ายนะครับนางเนี่ยก็จะได้ทุกอย่างที่นางต้องการ นางขอให้ขงจื๊อเนี่ยมาเป็นอาจารย์สอนนางอย่างใกล้ชิด แต่ขงจื๊อเนี่ยอ่านเกมออกครับจึงบอกกับนางไปนะครับว่าถ้าจะให้รับนางเป็นศิษย์เนี่ยขอให้ศิษย์อีกคนนึงที่เพิ่งรับมาใหม่เนี่ยเข้ามาเรียนด้วยได้ไหมจะได้สอนทีเดียวพร้อมกันไปเลย2คน คือขงจื๊อเขาก็รู้ทันนะครับเขาไม่เปิดโอกาสให้นางได้อยู่กับเขา2ต่อ2เป็นเวลานานฮะและแน่นอนเลยครับว่าเอาตัวรอดมาได้แล้วนะครับนางก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็ถามขงจื๊ออยู่นะครับว่าจะอยู่แคว้นนี้นานเท่าไหร่แล้วเราจะได้พบกันอีกไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งขงจื๊อก็ได้ปฏิเสธนางไปนะครับโดยให้เหตุผลนะครับว่ามันไม่เหมาะสมที่จะทำแบบนี้ เพราะสำหรับขงจื๊อแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยเห็นใครนึกถึงจริยธรรมก่อนเรื่องของตัณหาเลยสักคนเดียวเพราะสุดท้ายแล้วคนเราก็ทำเพื่อสนองตัณหาตนเองกันทั้งนั้น และแน่นอนเลยครับว่าขงจื๊อเนี่ยเขาก็เจ็บปวดเป็นอย่างมากกับการที่ทุ่มเทความสามารถทั้งหมดในการรับใช้ท่านอ๋องหลู่แต่สุดท้ายแล้วเขาเองกลับเป็นคนที่จะต้องผิดหวังครับจากคนที่พยายามที่จะวางรากฐานการเมืองการปกครองที่มั่นคงให้กับแคว้น จนชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน แต่ถ้าว่าสุดท้ายแล้วตัวเขาเองกลับต้องล่อนเล่ไร้ที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็ไม่มีใครต้อนรับด้วย และหลังจากที่ทั้งสองคนนะครับก็ได้ แลกเปลี่ยนทัศนคติกันหลายอย่างนะครับนางเนี่ยก็ได้มองลึกเข้าไปในจิตใจของขงจื๊อและได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เขาได้รับจากการเมืองจากการทุ่มเททำงานอย่างหนักให้กับคนที่สุดท้ายแล้วก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนเองและการเมืองเนี่ยก็ได้ทำร้ายคนดีแล้วก็มีความสามารถอย่างขงจื๊อจนสุดท้ายแล้วเขาเองนะครับก็ไม่อยากที่จะก้าวขาเข้าไปบนเส้นทางนั้นอีกแล้วฮะและมีการระมัดระวังตัวกว่าเดิมนะครับจากบทเรียนที่เคยได้รับมาซึ่งนางเองนะครับก็ได้คุกเข่าลงคารวะขงจื๊อจากใจจริงครับขงจื๊อเนี่ยก็รีบรับเอาไว้ฮะและคำพูดของนางนะครับก็ได้ฝังลึกในใจของเขาครับด้วยประโยคที่ว่าคนทั่วไปคงยากที่จะเข้าใจถึงความเจ็บปวดของท่านข้าเชื่อว่ามีน้อยคนนักที่จะเข้าใจถ่องแท้ถึงความเจ็บปวดลึกๆที่ฝังอยู่ในใจท่านและการสนทนานี้นะครับทำให้นางเองเนี่ยได้คำชี้แนะจากขงจื๊อถึงเรื่องมนุษยธรรมความรักและการปกครองและการที่ได้พูดคุยกันของทั้งสองนะครับทำให้ขงจื๊อเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าอีกไม่ช้าเนี่ยแคว้นนี้จะต้องตกอยู่ในความวุ่นวายแน่นอนและหลังจากที่ขงจื๊อได้จากแคว้นนี้ไปแล้วนะครับนางเองก็ถูกลอบสังหารนะฮะและก่อนตายเนี่ยนะครับนางก็ได้นึกถึงประโยคที่ได้คุยกับขงจื๊อซึ่งขงจื๊อเองนะครับก็ยังไม่มีหลักมีแหล่งนะเขาก็เดินทางไปทั่วแผ่นดินแต่คนเรานะครับถึงแม้จะเคยขึ้นสูงขนาดไหนนะฮะเวลาตกอับเนี่ยก็ย่อมเป็นที่ติฉินนินทาฮะซึ่งชาวบ้านหลายๆหมู่บ้านเนี่ยก็ต่างไม่ต้อนรับขงจื๊อนะครับไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่คนขับไสไล่ส่งนะครับหนำซ้ำเนี่ยยังโดนชาวบ้านดูถูกดูแคลนสารพัดแล้วการเดินทางก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ 484 ปีก่อนคริสตศักราชแคว้นฉีก็ได้ฉีกสัญญาเป็นพันธมิตรกับแคว้นหลู่และยกทัพใหญ่บุกเมืองหลวงของแคว้นท่านอ๋องหลู่ที่ขงจื๊อเคยรับใช้นะครับเขาได้ลาโลกไปแล้วเหลือทิ้งไว้เพียงแต่องค์ชายตัวน้อยทำให้แคว้นหลู่ตอนนี้ไม่เข้มแข็งเหมือนสมัยก่อนฮะสถานการณ์เนี่ยเข้าขั้นวิกฤตเลยแหละลุงจี้นะครับจึงนึกถึงในสมัยอดีตนะครับที่ขงจื๊อเนี่ยเคยทำผลงานอันยอดเยี่ยมเอาไว้สามารถเอาเมืองกลับคืนมาถึง3เมืองแบบไม่ต้องเปิดศึกเลยด้วยซ้ำลุงแกนะครับก็นับถือนะในความสามารถของขงจื๊อแต่ณตอนนั้นเนี่ยนะครับลุงแกกลับผลักไสไล่ส่งขงจื๊อแบบไม่ใยดีเลยและลุงจี้เนี่ยนะครับได้มอบหมายภารกิจสำคัญให้กับลูกชายเขาครับคือการไปเชิญขงจื๊อกลับสู่แคว้นหลู่แต่ลูกชายได้บอกกับลุงนะครับว่าแต่ก่อนเราเคยทำไม่ดีกับเขาไว้เราบีบเขาให้ต้องลาแคว้นแบบไม่สมัครใจถ้าเกิดว่าเราไปเชิญเข้ามาในเวลานี้ผู้คนจะประนามเราได้เราควรจะเชิญแค่ลูกศิษย์ของเขาที่เป็นคนสำคัญทางด้านการทหารมาก่อนซึ่งลุงจี้เนี่ยนะครับก็ตกลงเอาตามนั้นและเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์ในแคว้นหลู่เนี่ยกำลังคับขันเป็นอย่างมากครับขงจื๊อเนี่ยจึงอนุญาตให้ลูกศิษย์ที่ชื่อว่าหยานฉิวรีบกลับไปวางกลยุทธ์ศึกให้กับกองทัพครับหยานฉิวเนี่ยกลับมานำทัพได้ศึกเดียวก็รู้เรื่องเลยครับทัพฉีถูกตีแตกพ่ายในทันทีลุงจี้เนี่ยชื่นชมในผลงานและมอบรางวัลให้อย่างสมเกียรติฮะแต่หยานฉิวเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะรับรางวัลเป็นเมืองให้เขาปกครองนะแต่คำขอของเขามีเพียงอย่างเดียวครับคือขอร้องให้เชิญอาจารย์ขงจื๊อของเขากลับมายังแคว้นหลู่ด้วยเถอะเพราะว่าตอนนี้นะครับขงจื๊อเองก็อายุอานามมากแล้วนะครับและยังคงต้องเดินทางเล่ร่อนไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าวันใดจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งกับเขาสักทีซึ่งลูกศิษย์คนนี้นะครับก็เป็นห่วงอาจารย์ของเขามากลุงจี้แกก็รับปากนะครับว่าแกเนี่ยจะขอท่านอ๋องน้อยให้กันละกันแต่มีข้อแม้ว่าเจ้าจะต้องอยู่รับตำแหน่งที่แคว้นต่อไป และขณะที่ขงจื๊อนะครับก็ยังคงต้องเดินทางต่อไปอย่างยากลำบากครับเสบียงของพวกเขาเนี่ยก็เหลือน้อยลงเต็มทีขงจื๊อเนี่ยนะครับได้แต่รู้สึกผิดนะครับที่พาทุกคนมาลำบากกับเขาด้วยเพราะลูกศิษย์ของขงจื๊อแต่ละคนเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีความสามารถและถ้าหากว่าได้เข้าทำงานเนี่ยทุกคนคงจะได้ตำแหน่งที่สูงกันหมดแต่กลับไม่ได้ใช้ความสามารถเหล่านั้นเพียงเพราะว่าต้องติดตามอาจารย์อย่างเขาล่อนเล่ไปทั่วแผ่นดินและระหว่างนั้นนะครับแผ่นดินเนี่ยก็เกิดความวุ่นวายกลาหลกันอย่างมากนะครับแต่ละแคว้นเนี่ยก็สู้รบกันเองด้วยและก็สู้กันภายในด้วยครับจื่อลู่นะครับลูกศิษย์คนสำคัญอีกคนนึงของขงจื๊อนะครับเขาเนี่ยฮะเป็นอาจารย์ของอ๋องเว่ยฮะซึ่งอ๋องเนี่ยเป็นองค์ชายตัวน้อยที่เพิ่งจะขึ้นรับตำแหน่งฮะเพราะอ๋องคนก่อนเนี่ยลาโลกไปแล้วซึ่งอ๋องเว่ยเนี่ยนะฮะก็นับถือจื่อลู่เป็นอย่างมากครับและตอนนี้นะครับในแคว้นเว่ยเนี่ยก็กำลังมีสงครามภายในด้วยนะครับทำให้อ๋องเว่ยเนี่ยต้องการให้จื่อลู่เดินทางไปรับตำแหน่งฮะเพื่อที่จะให้มาช่วยแก้ไขปัญหาภายในฮะประเด็นคืองานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานที่ยากและอันตรายมากครับในใจจริงๆแล้วขงจื๊อเนี่ยไม่อยากให้ศิษย์ไปเท่าไหร่แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยครับก็ยินดีที่ศิษย์ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ด้วยขงจื๊อเนี่ยนะครับได้เตือนศิษย์นะครับว่าเล่นการเมืองเจ้าไม่ควรด่วนตัดสินใจขุนนางนั้นก็แค่สวมชุดเป็นขุนนางแต่นิสัยจะสะท้อนถึงจิตใจอย่าลืมเด็ดขาดจงอย่าชายตามองหรือฟังหรือพูดสิ่งใดที่ผิดจากนั้นนะครับจือลู่ก็จากไปพร้อมกับน้องชายอีกคนหนึ่งของเขาและอาจารย์ขงจื๊อนะครับก็ยังคงต้องเดินทางเร่ร่อนต่อไปหวังว่าแค่เพียงสักวันหนึ่งเขาจะมีแผ่นดินที่จะสามารถอาศัยอยู่ได้ในบั้นปลายชีวิตและการเดินทางก็เป็นไปอย่างยากลำบากทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับแผ่นน้ำแข็งได้แตกครับทำให้ตำราที่เป็นคำสอนของขงจื๊อเนี่ยร่วงลงไปในน้ำฮะเหยียนหุยศิษย์เอกคนสำคัญของขงจื๊อเนี่ยนะครับได้พยายามรวบรวมตำราทั้งหมดกลับมาคืนให้อาจารย์ของเขาฮะจนสุดท้ายนะครับตัวเขาเองกลับเสียชีวิตครับขงจื๊อเนี่ยนะครับกอดร่างไร้วิญญาณของศิษย์เอาไว้แน่นฮะเหยียนหุยคนนี้นะครับเคยเตือนสติของขงจื๊อและเป็นศิษย์คนแรกที่ออกมารอขงจื๊อตอนที่ถูกขับไล่ออกจากแคว้นหลู่ด้วยเขาเป็นศิษย์ที่มีความสามารถฉลาดและเป็นคนดีที่สำคัญเลยเขารักอาจารย์ของเขามากถึงขนาดที่ยอมทิ้งตำแหน่งและออกเดินทางมาลำบากด้วยเพียงเพราะว่าเขาเองต้องการตามมาดูแลอาจารย์และไม่สามารถทนเห็นอาจารย์ของเขาต้องเร่ร่อนเพียงลำพังได้แล้วเวลานะครับก็ได้ผ่านไปลุงจี้เนี่ยได้ส่งลูกชายมาเป็นตัวแทนเพื่อเชิญให้ขงจื๊อเนี่ยกลับไปที่แคว้นโดยมีการมอบป้ายหยกมาให้ด้วยนะครับโดยลุงเนี่ยได้บอกว่าถ้าขงจื๊อได้เห็นป้ายนี้เขาจะกลับมาเองตัดกลับมาที่ขงจื๊อนะครับขณะที่เพิ่งจะเสียศิษย์รักไปหมาดๆเนี่ยนะครับเขาก็มีข่าวร้ายมาทำร้ายจิตใจของผู้เฒ่าคนนี้อีกรอบหนึ่งครับน้องชายของจือลู่ได้กลับมาบอกอาจารย์นะครับว่าพี่จือลู่เนี่ยเสียชีวิตแล้วโดยที่วินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาได้พยายามปกป้องท่านอ๋องน้อยเอาไว้จนวาระสุดท้ายเลยซึ่งผู้เฒ่านะครับก็ได้ร่ำไห้ออกมากับการจากไปของศิษย์แต่เขาเองก็ภูมิใจในตัวศิษย์ของตนเป็นอย่างมากครับและเวลาต่อมานะครับลูกชายของลุงจี้ก็เดินทางมาถึงและมอบหยกให้กับขงจื้อเขาได้กล่าวนะครับว่าพ่อของเขาตอนนี้กำลังจะลาโลกแล้วท่านพ่อเนี่ยอยากให้ท่านกลับไปที่แคว้นซึ่งหยานชิวนะครับก็กลับมาด้วยนะเขาได้เสริมนะครับว่าลุงจี้นั้นเสียใจมากที่เคยขับไล่อาจารย์ออกจากแคว้นเขาจึงส่งลูกชายมาเชิญท่านกลับและลุงจี้นั้นอยากจะขอโทษท่านอาจารย์ด้วยตัวของเขาเอง อาจารย์ได้โปรดกลับไปแคว้นหลู่เถอะศิษย์ได้ขอร้องให้ขงจื๊อกลับไปแคว้นนะครับซึ่งขงจื๊อนะครับก็ยอมกลับแต่โดยดีนะแต่มีข้อแม้นะครับว่าข้าต้องการเพียงแค่เป็นอาจารย์สอนหนังสือเท่านั้นขอเลยนะว่าอย่านำปัญหาการเมืองมาสุมหัวข้าอีกซึ่งลูกชายลุงนะครับก็รับปากว่าจะเคารพในการตัดสินใจของขงจื๊อแต่ทว่าขณะที่ขงจื๊อเนี่ยกำลังเดินทางกลับมายังไม่ทันถึงแคว้นนะครับลุงจี้ก็ได้แก่มากแล้วอีกคนนึงครับเขาเนี่ยได้รอต้อนรับและก็มีคำขอโทษอยากจะกล่าวออกไปฮะแต่สุดท้ายนะครับเขาก็อยู่ไม่ถึงเวลานั้นนะครับลุงจี้ก็ได้จากไปก่อนที่ขงจื๊อจะกลับมาและ 484 ปีก่อนคริสตศักราชขงจื๊อได้เดินทางกลับมาถึงแคว้นหลู่และถือเป็นการสิ้นสุดการเดินทางอันยาวนานของอาจารย์ผู้นี้ผู้เฒ่าได้ย่ำเท้าลงบนแผ่นดินที่เรียกว่าบ้านแล้วก็ก้มกราบอย่างสง่างามขงจื๊อได้เขียนบันทึกแคว้นหลู่ในยุคชุนชิวเอาไว้และก็ได้ให้เหล่าลูกศิษย์เนี่ยนำไปเผยแพร่ให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ก่อนจะจากไปนะครับขงจื๊อได้กล่าวเอาไว้ว่าหากโลกจะรู้จักข้าก็ขอให้ผ่านบันทึกนี้เถิดหากจะตำหนิข้าก็ขอให้เป็นเพราะบันทึกเล่มนี้และ 479 ปีก่อนคริสตศักราชขงจื๊อได้จากโลกนี้ไปด้วยวัย 73 ปีและเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เอาเลยครับใครคิดเห็นยังไงก็ลองคุยกันได้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะจริงๆแล้วผมชอบหลายๆอย่างของเรื่องนะดูไปก็ค่อนข้างอินนะครับและที่สำคัญนะครับผมชอบนักแสดงหลายคนในเรื่องครับถ้าหากว่าส่วนไหนเนี่ยผมตีความของหนังผิดพลาดไปจริงๆเนี่ยเพื่อนๆเสริมได้นะผมคิดว่ายังไงคลิปนี้ที่ออกไปนะครับยังไงมันก็ไม่ถูกต้อง 100% หรอกนะไอ้ส่วนที่ผิดเนี่ยก็ช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับเอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็น่าจะลากันเพียงเท่านี้ฮะเจอกันคลิปหน้า see you นะ